ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ เหรียญ การเพิ่มเหรียญ การเพิ่มโทเค็นใน Trust Wallet นะครับ แล้วก็การทำตัว Smart Chain เวอร์ชัน Trust Wallet ตรงนี้ต้องเป็นเวอร์ชันอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ You can update new version last version for uh, add token นะครับผมต้องเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เมื่อเพื่อนๆโหลดเข้ามาแล้ว Trust Wallet ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนตรงนี้นะครับ นี่นะฮะกดที่เข้าไปที่ตรงนี้ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นที่อยู่เป็นใน Smart Chain ของเพื่อนๆนะครับ โอเค วิธีการเพิ่มโทเค็นนะครับ เพื่อนๆมากดที่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะเห็นไหมนะครับบนขวามือข้างบนนี้ นี่ครับที่เป็นรูปตุกๆตรงนี้ โอเค เราเลื่อนลงไปเลยครับ เลื่อนลงไปให้สุด เลื่อนลงไปให้สุดครับ เอ่อ เลื่อนลงไปให้สุดเลยครับ เลื่อนลงไป เลื่อนลงไปให้สุดเลย เนี่ย โอเค เลื่อนไปให้สุดเลยครับ อ่า เพื่อนๆก็จะเห็นคำว่า add custom token ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ อ่า อืม นี่นะครับ add token ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป เพื่อนๆก็จะเห็นคำว่า อ่า ตรงนี้นะครับ network นี่นะครับ network Ethereum คลิกตรง network Ethereum แล้วก็คลิกตรงที่ Smart Chain ตรงนี้นะครับ คลิกตรงที่ Smart Chain ตรงนี้ โอเค แล้วเพื่อนๆก็เอาที่อยู่ Contract เหรียญนะครับ มาวางตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ทำการวางลงไป อ่า อ้าว ทำไมผิดล่ะ อ่า อ่า ผิดที่อยู่ อ่า สักครู่นะครับ อ่า แล้วเพื่อนๆก็มา copy นี่นะครับ ศูนย์ เอ็กซ์ เก้า บี อี นี่นะครับ แล้วก็ทำการ copy ที่ใต้คอมเมนต์ก็มีนะครับ ใต้คอมเมนต์นี้ link link อ่า อ่า at the link below comment at the link below นะครับ ใส่รหัสแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ นี่ฮะ แล้วก็มาวางเลยครับ มาตรงนี้เลย นี่ครับ เพิ่มโทเค็นตรงนี้ วางไป นี่นะครับ พอวางเสร็จปุ๊บ เขาก็จะขึ้น อย่าลืมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ต้อง Smart Chain นะครับ Network ตรงนี้ต้องกดคนที่ Smart Chain นะครับ เมื่อวางเสร็จเรียบร้อยแล้วมาตรงนี้นะครับ นี่คำว่าโด โดนตรงนี้นะครับ นี่ครับ คลิกลงไปเลยปุ๊บ นี่เหรียญเขาก็จะเพิ่มขึ้นมาให้แล้วนะครับ กลับไปที่หน้าหลักเลยนะครับ กลับที่หน้าหลักเลย หน้า wallet หลักนะครับ อ่า อ่า นี่นะครับ เหรียญเขาก็จะขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็เอาที่อยู่ตรงนี้ได้ครับ นี่ครับ นี่นะครับ ที่อยู่ลูกศรตัวลงลงนะครับ ที่อยู่ แล้วก็ก๊อปที่อยู่ไปเลยครับ นี่ครับ ที่อยู่แล้วก็ copy ที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ copy ตรงนี้ ไปวางในเว็บไซต์ที่ทำการเคลมเหรียญได้เลยครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับผม